สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจากเพจดูมันดี โฟร์เค จะมาแนะนำโปรโมชั่น Netflix ดีๆ ราคา หนึ่ง วันเริ่มต้น ยี่สิบ บาท แล้วก็ใครที่สนใจดูแบบรายเดือนนะครับ จะมีบนมือถือ หนึ่ง เดือน มือถือ iPad โน้ตบุ๊ก หนึ่ง เดือนจะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะครับ ส่วนทีวี โปรเจคเตอร์ หรือว่าจอที่อยู่บนรถนะครับ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้าไปที่เพจดูมันดี โฟร์เค ได้เลยนะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ทางเพจของผมนะครับจะมีการรับเคลมหากเกิดปัญหาด้วยนะครับ สมมุติว่าพี่ๆรับชมแล้วเข้าไม่ได้หรือว่ารหัสผิด หรือขึ้นหรือที่เจอปัญหากันบ่อยๆจะเป็นขึ้นครัวเรือนกันใช่ไหมครับ ของผมจะมีรับเคลม ก็คือเปลี่ยนบัญชีให้ใหม่เลยนะครับ จะรับผิดชอบ จะรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ใครที่สนใจก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ